อันนี้ก็สอนอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านนาเพียงนะครับ อันนี้ผู้ขับขี่เคยไปถอยชนที่สนามสอบกรุงเทพมาแล้วนะครับ เสียเงินให้ค่ากล้องเขาหลายตังค์อยู่พอสมควรนะครับ เลยไม่มั่นใจที่จะขับรถก็เลยต้องมาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวดูว่าทำไมเขาถึงถอยไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สอนแต่ว่าให้ ใช้ใช้พื้นฐานที่เรามีอยู่ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ เดินหน้าได้ ดูนะครับว่าทำไมถึงต้องเรียนรู้นะครับ อันนี้คือยังไม่สอนนะครับ แต่ว่าเราจะดูพื้นฐานที่เขาเคยมีอยู่แล้วนะครับ ที่เขาไปเรียนจากที่อื่นมานะครับ อันนี้ดูก็รู้ครับ มันไม่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะถอยหลังเข้าจอดได้ แล้วก็ระยะมันห่างมาก แล้วก็ด้านหลังมันก็จะชนแล้วด้วยนะครับ ดูนะครับ ข้างหลังข้างหน้านี่กว้างมาก แล้วก็ช่องค่อนข้างกว้างกว่ารถมากนะครับ แต่การถอยผู้ขับขี่ไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงไหน อันนี้งงใช่ไหมอ่า อันนี้แหละที่เราที่เราเคยพลาดจากการถอยหลังชน เพราะว่าเราไม่รู้จะหยุดตรงไหน เราเดินเดินหน้าครับ เห็นไหมครับ ตั้งหลักให้ตรงก่อน ไปอีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง มาดูอีกรอบหนึ่งยังไม่สอนนะครับ แต่ให้ให้เขาหยุดแล้วก็เดินหน้าไปใหม่เฉยๆครับ ดูว่ารอบนี้จะได้ไหมนะครับ อ่ารอบนี้ดูดีขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะต้องรถเอารถเข้าไปจอดเทียบไหลทางด้านซ้ายให้ได้นะครับนี่ โดยใช้การถอยหลังไม่เกินเจ็ดครั้ง ทฤษฎีเดียวกันกับท่าสอบ อ่าเดี๋ยวหยุดรถครับ ตรงนี้คือทฤษฎีเดียวกับท่าสอบคือต้องขนานด้านซ้ายให้ได้ อ่าไม่เกินเจ็ดครั้ง ตอนนี้เราจะเริ่มนับตั้งแต่รถ เดินหน้านะครับ เราสามารถหยุดได้โยกได้ไม่เกินเจ็ดครั้ง หยุดรถ นี่ทำไมเรานี่แหละที่ชนเพราะว่า เราไม่ได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ ทั้งทั้งที่เซ็นเซอร์มันมีนี่มาแล้ว
อ่า
ความรู้สึกช้ามากเอาพีจอดก่อน อันนี้ผมมาจะอธิบายเรื่องเซ็นเซอร์ให้ฟังนะครับบางรุ่นเซ็นเซอร์จะเชื่อถือได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ไปเขาให้ปิดหมด
ใช่แต่มันปิดไม่ได้ไง
เขาให้เอาแต่สกอตเทปแปะ
เขา
ที่นู่นอ่ะก็จะให้แปะ
แปะแล้วมันจะไม่ดังเหรอ
ไม่ได้ เขาจะมีสกอตเทปแปะ
สีอะไร
น่าจะเป็นสีน้ำตาล เขาจะบอกเลยว่า
ก็
รถที่ไหนมี
อื
มี
ม
ให้เอาสติ๊กเกอร์เขาจะมีแปะไว้
โอเค โอเค
ให้เรา
ค่อยว่าค่อยว่ากันแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเอาตรงที่ว่าสมมุติว่ารถมันไม่มีเซ็นเซอร์แต่ถ้ามันมีแล้วต้องทำความเข้าใจกับมันตอนนี้มันเป็นรถส่วนตัวของเราเราไม่ได้เป็นการสอบแต่เราจะต้องรอดในที่ที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเซ็นเซอร์มันไม่ทำงาน ซึ่งมันเห็นไหมว่ามันจะชนอยู่แล้วแต่เราก็ยังจะถอยอีก เราดูจากความเป็นจริงข้างหน้านะครับดูมุมข้างหน้ากว้างไหม ใช่ไหมกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโยกเดินหน้าเข้าไปทางซ้ายนะครับ ปรับซ้ายค่อนข้างเยอะนะครับ โยกไม่เกินเจ็ดครั้งนะครับเราลองโยกดูนะครับลองโยกดูพื้นฐานที่เรามีอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับออก ลองโยกดูนะครับอันนี้เป็นการเปลี่ยนเกียร์ ถ้าเป็นที่สารคามเขานับสองนะกรุงเทพนับสองไหม เมื่อกี้เมื่อกี้เดินมานับมานี่เขานับเลยนะหนึ่งนะ อันนี้สมมติว่าเป็นสองแล้วกัน โยกให้ชิดซ้ายให้ได้มากที่สุด ดูนะครับ ความเข้าใจในเรื่องของการขับรถเป็นยังไงบ้าง นะครับ จะชวนอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับข้างหลัง เห็นไหมครับว่าค่อนข้างยากนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะจอดได้ด้วยซ้ำไปเดี๋ยวเราจะมาสอนให้ดีขึ้นกว่าดีกว่าเดิมนะครับเอาเดินหน้าออกมาก่อน ถอยหลังแล้วก็เดินหน้าออกมานะครับให้ อันนี้ก็เป็นรถของผู้เรียนเองนะครับ อยู่ที่บ้านนาเพียงอำเภอชุมแพ ทีนี้ผมจะเริ่มสอนละตั้งแต่ทีแรกไม่ว่าตรงนั้นที่กลวยที่เราตั้งไว้จะเป็นเสาบ้านหรือเป็นกลวยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่
สูงขึ้นนิด
ใช่
จริงอ่ะ
ใช่เรามองเห็นกลวยอยู่แล้วใช่ไหม
ตรงนี้มี
ขนานกับตัวรถนั่นหมายถึงว่ามันไม่ชนแล้วก็ระยะนี่ประมาณ ประมาณหนึ่งช่วงนี่ครับหนึ่งช่วงแขนระหว่างตัวรถกับ กลวยสีแดงนะครับ ตอนนี้ให้มองฝั่งนู้นฝั่งเดียวเป็นหลักก่อน ตูดเราแคบหรือเบี้ยวหรือยังไงไหม อ่าถอยหลัง พยายามไปทางซ้ายนิดนึงนะเออ มีหมุนเข้าไปอีกนิดนึง มาหยุดก่อน อันนี้ดูนะครับมุมตรงนี้เราจะเห็นกลวยสามัญแรกแล้วก็สามัญสามัญท้ายโดยการมองจากขนานตัวรถนะครับเนี่ยขนานตัวรถที่เรามองเห็นจากมุมนี้ซึ่งคนขับก็มองเห็นด้วยกันมองจากกระจกตรงนี้นะครับ ตูดรถใกล้จะถึงกลวยตัวแรก แล้วหมุนซ้ายเข้าให้หมด
ใกล้จะถึงเลย
ใช่ ถึงก่อนถึงนิดนึงอ่ะ อ่าขยับไป โดยการกะจากที่เรามองเห็นนี่แหละ ถ้าเราคิดว่ามันจะถึงเราก็เริ่ม ยังไม่ถึงนะตอนนี้ตูดรถเรามันสั้น ตอนนี้มุมด้านในรถจะมองไม่ค่อยเห็นเท่ากับคนที่อยู่ข้างนอกนะครับเข้าอีกนิดนึงเดินเดินไปอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอเค เข้าไปครับหมุนเข้าไป อย่าเพิ่งทำอะไรกับพวงมาลัยนะครับปล่อยไปเรื่อยๆก่อนพอหมุนพวงมาลัยซ้ายหมดปุ๊บให้มองด้านนี้ครับ มันจะมีสามกลวย อ่าปล่อยไปเรื่อยๆหมุนให้หมดนะตอนนี้หมุนแช่ไว้เลยไม่ต้องคืน นับด้วยนะครับกี่กลวย กี่กลวยแล้วดูด้วย ถ้าสามเราให้หยุดนะ โอเค ถ้าเห็นถ้าหยุดแล้วให้คืนสองรอบพวงมาลัย อ่าโอเคพอสองรอบปุ๊บพวงมาลัยมันจะตรงแบบนี้นะครับประมาณหนึ่งรอบครึ่งหรือสองรอบไม่เกินนั้นนะครับไปลองฝึกดูนะครับเสร็จแล้ว ให้ยื่นหลังไปหน่อยๆ ถอยไปเลยหน่อยถอยไป โอเคเรื่อยๆ ไปอีก ขวาไปด้วยครับขวาไปด้วย ขวาไปด้วย ขวาเยอะๆมากเลย เยอะๆโอเค ดูดูแต่ละมุมก่อนนะครับ เอาขยับรถครับ รถมันจะเฉียงขนานนะครับ เราแช่พวงมาลัยขวาไว้แต่รถจะเฉียงขนานมาที่ด้านซ้าย โอเคหยุดรถครับ เดินหน้าโยกขนานครับ เดินหน้าโยกขนาน ตอนนี้เรามาดูที่ฝั่งซ้ายเดินหน้าให้ดูเป็นขนานนะครับ มาดูก่อนนะครับดูจากมุมกล้อง ยังไม่ขนานนะครับ ดูนะครับขนานเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเหมือนจะว่าขนานแล้วนะครับแต่ว่า